สวัสดีเพื่อนนักเทรดเศรษฐีคริปโตหรือเปล่าทุกคนนะครับ ตอนนี้ Bitcoin drop ลงมาจ่อ สี่หมื่น เหรียญนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี้ยอาจจะใช้เงินกันฟุ่มเฟือยนิดนึง หรือว่าใช้ไม่ค่อยได้คิด เพราะว่าขึ้นไปแถววัน สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยอีกแป๊บเดี๋ยวก็ ห้าหมื่น อีกแป๊บเดี๋ยวก็แสนละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แต่ตอนช่วงนี้อาจจะต้องคิดนิดนึงนะ เพราะว่ามัน drop ลงมาละ มันย่อลงมาละ แล้วก็ดูเหมือนจะพยายาม drop ลงไปต่อด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเล็งหาว่าจะซื้อ Lamborghini Ferrari รถใหม่อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าบ้านใหม่ หรือว่าอาจจะหาร้านอาหารดีๆกินแทบทุกวันเลย แต่ตอนนี้อาจจะต้องลด cost ลงมานะครับ เมื่อวานเนี่ย ซี พี ไอ ออกมาแล้วด้วย เงินเฟ้อออกมา สามจุดหนึ่ง ตามที่คาดการไว้เลยนะครับ แต่ตลาดก็ไม่ได้ตอบรับอะไรดีเท่าไหร่ ไม่ได้มีแรงซื้อกลับขึ้นไป แต่ก็มีแรงเทขายต่อเนื่อง drop ลงมาด้วย และคืนนี้เนี่ยก็จะมีในฝั่งของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ทางฝั่งของ Federal Fund Rate ด้วย ที่จะออกมาประกาศนะครับ ตัวเลขอัตราดอกเบี้ยที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ไหม หรือว่าขึ้นหรือว่าลดนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันในคืนนี้นะครับ ภาพรวมตลาดตอนนี้เรามองกันยังไงบ้างนะครับ แต่รีบดูในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดนะครับ แบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะเพื่อนเช้านี้เดี๋ยวผม refresh นิดนึงนะ หกสิบห้านะครับ เมื่อวาน หกสิบเจ็ด นั้นเพื่อน แล้วก็ในช่วง week ที่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบ กว่า ตอนนี้ก็มีการ drop ลงมาของความโลภนะ ก็เข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นความลังเลเกิดขึ้นนะ ในโซนกลางๆอีกครั้งนะครับ เพราะตลาดมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะฮะ ถ้ามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมนั้นเพื่อน แดงเถือกเลยตอนนี้นะครับ ตัวที่ปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานค่อนข้างเยอะ ก็มีแรงเทขายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เอ แวค ลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็น เอ็กซ์ นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ พี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ดี ที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อี จี แอล ดี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีตัวที่บวกขึ้นมาบ้างอยู่นะ อย่างเช่น Atom อย่างเช่น เอ่อ วี อี ที อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในภาพรวมกันนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของการถูก liquidate เนี่ย หลังจากที่ Bitcoin drop ลงมาใกล้ๆ สี่หมื่น เหรียญ เมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วเนี่ยนะครับ หรือวันก่อนเนี่ย drop ลงมาเนี่ย มีคนพอร์ตแตกรวมๆกันนะ ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ ซึ่งตรงนี้แรงในการเก็งกำไรก็น้อยลงเหมือนเขาเรียกว่า feeling ของการเก็งกำไรมันมันน้อยลง เพราะว่าราคายัง drop ลงอยู่แต่คนที่ถูก liquidate ก็มีไม่เยอะมากนะครับอ่ะคราวนี้มาดูในฝั่งของตัวเลขเมื่อวานกันบ้าง ซี พี ไอ ออกมาแล้ว สามจุดหนึ่ง ตามที่ forecast เลยนะครับ แล้วก็คืนนี้เนี่ยจะมีในฝั่งของตัว Federal Fund Rate นะครับ อีกประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะเพื่อน Next โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตัวโพลเนี่ย ออกมา เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้นะครับในการคงอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มีประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในการปรับขึ้นดอกนิดหน่อย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ขึ้นนะในรอบนี้นะครับอ่ะคราวนี้โซนขายเนี่ยผ่านไปแล้วหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ทางคุณมิชัยเจาลาเนี่ยที่ได้อัปเดตไว้ว่าแถวประมาณ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยครับโซนเนี้ยเป็นโซนขายนะทยอยขายไปบ้างก็ดีนะครับตามเทคนิคก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับที่เราได้มีการอัปเดตกันไปนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นข่าวที่ดีมากๆเนาะในฝั่งของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะฮะก็คือทางฝั่งของ Google เนี่ยได้มีการปรับนโยบายในการโปรโมทเนาะซึ่งตอนนี้สามารถโปรโมทในฝั่งของตัวกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ได้นะครับซึ่งเขาน่าจะมีการ take off นะครับ take effect นะเริ่มเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า January ปีหน้านะครับเดี๋ยวรอดูกันนะว่า feedback จะเป็นยังไงหลายๆคนก็คิดว่า Google น่าจะได้รับข่าววงในมาก่อนแล้วหรือเปล่าในฝั่งของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ว่าจะมีการ approve แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวน่าสนใจมากๆนะควรที่ต้องติดตามกันนะครับอ่ะคราวนี้ มาดูกันในฝั่ง price ราคากันบ้างเปิดเข้ามา <laughs> ภาพ day นะเพื่อนเมื่อวานแท่งเต็มตรงนี้ ถูกเลี้ยวเด็กกันไปนะประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนกว่าคนฝั่ง long นะครับก็หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยขึ้นมาขนาดนี้ไม่น่าจะ drop แรงเว้ยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยเราบอกแล้วว่าน่าจะมีการ drop แล้วก็น่าจะมีการวิ่งเป็น สามเหลี่ยมหรือว่าลักษณะของ triangle ใน wave สี่ที่เราได้มีการ forecast กันไว้นะครับในในในเคสหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งผมมองว่าเฮ้ยไอ้สามที่ขึ้นมาตรงเนี้ย ชันๆตรงเนี้ยน่าจะถึง target ละนะน่าจะถึง target ละน่าจะมีการย่อเกิดขึ้นบ้างเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้มันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นละนะครับสัญญาณการอ่อนแรงของตัว price ราคาแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ใช่ไหมรวมถึงลักษณะ wave ที่ขึ้นมาชันขนาดนี้น่าจะเป็นสามแล้วการย่อลงมาเนี่ยส่วนตัวผม คิดว่าน่าจะย่อแบบ triangle นะครับคือย่อมาเร็วๆทิ้งของลงมาเลยในในชุดแรกชุด A ตรงเนี้ยแล้วก็สวิงเป็น A B C D E อะไรเงี้ยเพื่อที่จะจบขาสี่ นะครับแต่เดี๋ยวผมจะรอดูวันนี้นะวันนี้จะเป็นวันที่ตัดสินประมาณหนึ่งว่าตัว price ราคาเนี่ยจะ drop ลงมาเร็วไหมส่วนตัวอยากให้ drop ลงมาเร็วเพราะว่าจะได้มีคนตกใจเยอะๆแล้วอาจจะเป็นการสวิงขึ้น B ได้นะครับแต่ถ้า drop ลงมาช้าลังเลลังเลเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นการปรับลึกในเคสที่สองได้เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู นะครับคราวนี้ไอตัวเคสที่มีการปรับขึ้นไปเป็นลักษณะของ wave สาม ใน target สองด้านบนเนี่ยที่มันมีโอกาสจะขึ้นไปแถวประมาณ หกจุดแปดสี่ เนี่ยผมคิดว่าเคสเนี้ยน่าจะน้อยยิ่งถ้าเกิด price ราคาแช่ตรงเนี้ยเคสเนี้ยน่าจะน้อยลงละนะครับเปอร์เซ็นต์นะที่มันจะเกิดนะครับเดี๋ยวมารอดูวันนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับอ่าคราวนี้ในฝั่งของการปรับลึกนะครับแล้วก็ตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนเนี่ยมันจะมีตรงไหนบ้างก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดคุยถึงตัว supply zone ตรงนี้ที่เบรกขึ้นไปแต่ผมมองว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีสัญญาณการเบรกที่ไม่ค่อย strong เพราะว่ามีสัญญาณ divergence ถูกไหมก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะมีลักษณะของ bull trap ได้ก็คือหลอกว่าจะขึ้นต่อแล้วก็กดลงมาทะลุโซนลงมาอีกด้านล่างอีก นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเขาเรียกว่าต้องมาปรับจูนตัว supply zone กันใหม่นะครับอ่าแล้วก็จะมี next supply zone ด้านบนที่หลายๆคนมองไว้แถวประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น ปลายๆเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยลงนะครับน่าจะน้อยลงแล้วแล้วก็ถ้าเกิด drop ลงมาแถวโซนเนี้ย แล้วไม่หลุดเร็วๆมีสัญญาณการดีดกลับไปดีมีการทิ้งไส้ดีๆเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่แถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาในฝั่งของการปรับแบบลึกๆกันบ้างของตัว Fibo นะครับถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย เอส เอ็ม ซี ยังมองเหมือนเดิมก็คือ บี แอล เอส ยังเหมือนเดิม Low เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ High ยังไม่เกิดเพราะว่า High จะเกิดได้ต้อง drop ลงมาอย่างน้อย ศูนย์จุดสามแปดสอง ก่อนก็จะเกิดชุด wave ใหม่ ที่มันเป็นการ confirm นะครับว่าจะเกิด High ไปละแล้วก็มีการ correction เกิดขึ้นจะเป็น wave อะไรก็ว่าไปนะครับฮะคราวนี้สำหรับการปรับลึกเนี่ยส่วนตัวถ้าดูจาก Fibo มันก็จะมี ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด สามหมื่นสองพัน ที่มีโอกาสเหมือนกันตอนนี้เปอร์เซ็นต์เริ่มมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมให้ความสำคัญแถววัน สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆก่อนให้มัน drop ลงมานะครับแล้วก็เริ่มมี high เริ่มมี environment ใหม่ในการเทรดนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปพิจารณาพอร์ตของการ snowball กันซึ่งตรงนี้เรา ดี ซี เอ เก็บ Bitcoin มาใช่ไหมซึ่งอาจจะเอา Bitcoin ตรงนั้นเนี่ยมาเปิดในการ snowball ให้กับเพื่อนดูด้วยก็ได้นะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะอ่ะคราวนี้ มาดูถึง trend line กันบ้าง trend line ตรงนี้ผมไม่ค่อยให้นัยยะเท่าไหร่เพราะเบรกขึ้นไปแล้วใช่ไหมมีการขยี้แล้วก็เบรกขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเกิดมันจะ drop ลงมา แถวโซน trend line เนี่ยก็มีโอกาสลงมาที่กล่องแดงตรงนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ตัวเลขเนี่ยมีการขยับจาก สามหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมขึ้นมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้ว สามหมื่นเจ็ดพัน ก็สอดคล้องทั้ง Fibo ทั้งฝั่งของ เอส เอ็ม ซี ทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะมีคนดูคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้เราพูดคุยกันถึงห้อง direction การเทรดในหนึ่ง signal นะก็จะมีตัว XM Signal ด้วยสำหรับการเทรดทองเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับก็ทำการ register XM ผ่านลิงก์ลงทุนนะครับในลิงก์ landing page เนาะก็จะมีโบนัสการซื้อขายกันเพื่อน สามสิบ เหรียญนะครับแจกให้ฟรีเลยนะครับสำหรับ new user เนาะแล้วก็มากรอก ยู ไอ ดี ในห้อง XM Member ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนั้นเพื่อนสามารถเข้ามาแจมห้อง Signal กันได้ผมก็จะแปะ pin ด้านบนขวาตรงนี้ในการอัปเดต direction การเทรดนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว okx เนาะตอนนี้ก็จะมีห้อง okx Signal เหมือนกันซึ่งเรารอ direction การเปิดอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อวานก่อนโดน เอส แอล ไอ เอ็น เจ ไปแล้วก็ได้โซได้ Ethereum มานะครับตอนนี้รอขาลองอยู่ผมก็รอจังหวะในการ drop ลงมาเร็วหา risk reward ดีๆในการเปิดนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตในนี้นะครับในตัว pin เนี้ย เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับมากรอก ยู ไอ ดี ของตัว okx ในห้อง okx Member ได้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินได้ด้วยเนาะสำหรับภาพรวมนะครับในตัวห้อง okx File แล้วก็ในฝั่งของตัว Future ในการคำนวณพารามิเตอร์ต่างๆรวมถึง leverage รวมถึงไซส์ในการเทรดทั้งหมดซึ่งสำคัญมากๆนะควรจะต้องรู้ก่อนที่จะเปิดออเดอร์นะครับแล้วก็ในฝั่ง overall ภาพรวมของเรานะครับก็สามารถเข้ามาโหลดได้แล้วก็ไปดูวิธีการใช้งานได้นะครับรวมถึงเรามีคลาสสอนวันเสาร์อาทิตย์เสาร์หรืออาทิตย์นั้นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น mindset ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเงิน ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการเทรดต่างๆนะครับในตัวห้อง OKX Member Private ก็อยากให้เพื่อนเข้ามาแจมกันนะครับซึ่งตัวลิงก์ landing page ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมนะเพื่อน OKX Holiday Giveaway มีแจก reward ให้กันเพื่อน สี่แสน กว่าเหรียญนะครับก็จะมีการสุ่มแจก Bitcoin Ethereum Supercar ต่างๆ ที่ยังไม่ unlock นะใกล้จะ unlock ละนะครับแล้วก็มีในฝั่ง ยู เอส ดี ที นะครับตรงนี้ถ้าเราเทรดถึง volume สองหมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะได้การ์ด หนึ่ง อันในการสุ่มตัวรางวัลด้านบนนะครับซึ่งเพื่อนๆมีสิทธิ์ทั้งหมด สามร้อย การ์ดนะสามร้อย เครดิตนะครับก็อย่าลืมมากด Join Now กันสำหรับ User แล้วก็ User เก่าด้วยนะครับอ่ะมาคุยกันต่อในฝั่งตลาดนะครับตอนนี้ก็ drop ลงมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนหลังจากที่จบภาพ day ไปใช่ไหม ดาวโจนส์เป็นไงบ้างเมื่อวานก็ยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่แล้วก็ตอนนี้ตลาดตีความว่าเงินเฟ้อที่ออกมามันดีใช่ไหม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในรอบนี้นะครับน่าจะมีนโยบายที่ดีอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ไหมหรือว่าอาจจะลดเลยก็ได้นะครับมารอดูกันนะครับ NASDAQ เนี่ยขึ้นมาเหมือนกันนะครับร้อยกว่าจุดนะครับน้ำมันเออเมื่อวานมีเพื่อนขอเรื่องน้ำมันมาในไลฟ์นะครับผมบอกว่าน้ำมันเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการ long มากๆนะเพื่อนเพราะว่าถ้าเรา long เนี่ยตรงจุดนี้มันมี risk reward ที่ค่อนข้างดีถูกป่ะถ้าเกิดเราลองแบบลองตีดู ถ้ามันไม่หลุดกล่องน้ำกล่องน้ำเงินหรือกล่องม่วงตรงนี้เนี่ยแล้วระวัง เอส แอล ด้านล่างตรงนี้ risk reward ที่มันจะสามารถขึ้นไม่ได้เนี่ยประมาณหนึ่งต่อหกเลยนะสำหรับดัชนีน้ำมันนะครับลองพิจารณากันดูแล้วกันเดี๋ยวผมอาจจะหาจังหวะในการเปิดใน XM ด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆในห้องซิกด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของดอลลาร์ ที่เมื่อวานผมบอกว่าเฮ้ย drop ลงมาเนี่ยเป็นโอกาสที่น่า short มากๆเพราะตอนนี้มันดูเหมือนจะยืนได้แล้วก็ทำลักษณะของ wave หนึ่งย่อยตรงนี้นะครับแล้วถ้าดูเนี่ยมันมันเหมือนจะ มีสัญญาณการอ่อนแรงไหมไม่มีนะด้านล่างนะครับแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นมาแช่ผมเลยคิดว่าโอกาสที่จะหลุด หนึ่งจุดสอง เนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นมาเล่นด้านบนได้ในฝั่งของตัวดอลลาร์เนาะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของทองคำกันบ้าง นะครับทองคำตอนนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยโฟกัสในฝั่ง S นะ <laughs> ตั้งแต่ด้านบนละที่มันมีแท่งนี้เกิดขึ้นนะทิ้งไส้ลงมาเนี่ยผมก็บอกเพื่อนว่าให้โฟกัสฝั่ง S ถึงแม้จะมีการ rebound เกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับก็โฟกัส S มาลงมาเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงกล่องขาวตรงนี้มาดูสัญญาณว่ามีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นไหมตอนนี้ก็ยังไม่เกิด ซึ่งถ้ายังไม่เกิดเนี่ย โฟกัส S มาเรื่อยๆนะครับมารอสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ค่อยโฟกัส long ขึ้นไปเพราะว่าเป็นจุดที่น่า bet อีกจุดหนึ่งแล้วก็ไม่ควรหลุดถ้าหลุดเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับในฝั่งของเอ่อ ตัวทองคำเพราะว่าถ้าหลุดลงไปอาจจะมีแนวรับด้านล่างเลยที่จะลงไป test ได้ก็แถวประมาณกล่องขาวตรงนี้นะครับหนึ่งแปดห้าห้าเลยอะนะครับถ้าเกิดหลุดแถวกล่องขาวตรงนี้ด้านบนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันก็เดี๋ยวจะอัปเดต direction การเทรดในห้อง Signal เช่นกันสำหรับทองคำ นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกกันถึงพอร์ตภาพรวมกันนิดนึงก่อนที่จะมาดูในฝั่ง altcoin นะเพื่อนตอนนี้ในฝั่งของพอร์ตการ ดี ซี เอ เนี่ยผมก็ยัง ดี ซี เอ เป็น daily อยู่แต่พอร์ตมีการสวิงเกิดขึ้นหลังจากที่ gold ขึ้นมาถูกป่ะเพราะว่าราคา price ตลาดมัน มีการ drop ลงมาจาก สี่หมื่นสี่พัน ลงมาที่แถวประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหม ก็เป็นเรื่องปกติที่ขึ้นแถวประมาณ peak ๆประมาณสี่หมื่นสี่ อันนี้คือ value well ของพอร์ตนะครับในฝั่งการ ดี ซี เอ พอร์ตตัวอย่างอันนี้เนาะแล้วก็ correction drop ลงมาครับโซนนี้นะครับคราวนี้เราก็ทำการ ดี ซี เอ ต่อไปเรื่อยๆนะคือ ดี ซี เอ เราไม่หยุด ดี ซี เอ เรื่อยๆตลอดนะครับถ้ามี cash มีการ rebalance พอร์ตก็ flow เข้ามา ดี ซี เอ ดี ซี เอ ดี ซี เอ เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวในระยะยาวเนี่ยก็จะให้เพื่อนดู history ของพอร์ตเนี่ยว่ามันย่อมันขึ้นต่อยังไงนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมกันบ้าง นะฮะเอาคอยที่เรามอนิเตอร์กันมานะครับในการ short เนี่ยอย่างเช่นกาลาเนี่ยก็มอนิเตอร์เพราะกล่องนี้ก็เป็นโซนแนวต้านใช่ไหมก็ drop ลงมาละ Ethereum นะครับก็เป็นตัวที่เราปิดปิด short ไปแล้ว ถ้าเกิดมีการ rebound ขึ้นมาแช่ตรงนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็มี rebound เนี่ยผมจะหาไม้หวดใหญ่ๆอีกไม้หนึ่ง แล้วก็อาจจะรอในฝั่งของการเปิด snowball ของ Bitcoin อีกทีนะครับแต่เราจะมาโฟกัส S เพิ่มเพราะว่าแรงในการขึ้นต่อมันไม่ค่อยมีนะครับเราก็จะโฟกัส S นะในฝั่งของซุยเป็นตัวเมื่อวานที่เราได้มีการมอนิเตอร์กันในไลฟ์นะก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็ไม่ควรเบรกทะลุกล่องแดงด้านบนตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็โซนะเพื่อนโซก็เป็นตัวที่เราปิดไปละ ปิดไปเมื่อวันก่อนที่ dip ลงมานะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีจังหวะ rebound ขึ้นไป test แบบเร็วๆไวๆอะไรเงี้ยอาจจะหาจังหวะในการ S ต่อนะครับในฝั่งของโซนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวเอาคอยที่เราแบบมอนิเตอร์ไว้นะครับในฝั่งขา long เนี่ย เราอาจจะดู Bitcoin ก่อนว่า Bitcoin ถ้าเกิด Bitcoin drop ไปเร็วๆเราอาจจะหาจังหวะในการ long นะครับตรงขา A แถวๆโซนประมาณ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน แถวๆโซนเนี้ยนะครับซึ่งตัวที่เรามอนิเตอร์ไว้ก็จะเป็นตัวที่ใส่สีฟ้าไว้ด้านบนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Sand ไม่ว่าจะเป็น Doge อะไรพวกนี้นะครับถ้า drop ลงมาใกล้ๆแนวรับ นะครับก็จะหาจังหวะในการเปิดขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดสามารถ run snowball ขึ้นไปได้ด้วย ก็จะพยายามนะครับรวมถึง โอ พี ด้วยนะครับตอนนี้ drop ลงมาเริ่ม drop ละเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงแล้วก็ drop ลงมา อาจจะรอจังหวะแถวโซนแนวรับแถวโซนนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆใน Discord อีกที ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดคุยถึงสิ่งที่จะรอคอยในคืนนี้เนาะในฝั่ง เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับแล้วก็การ drop ลงมาของ Bitcoin มันจ่อแถวมัน สี่หมื่น เหรียญนะเพื่อน ส่วนตัวอยากจะให้ drop ลงไปเร็วๆ จะได้เป็นขา A แบบสมบูรณ์นะครับแล้วก็สวิงเป็น B C D E อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับในการเทรดมุมถัดไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันแช่แถวโซนนี้แล้วมีการปรับลึกเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมอีกนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market นะครับและเพื่อนที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็น สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละวันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ